ใส่อันนี้ทำไม ต้องใส่หมวก ขอบคุณค่ะ อืมจับแบบ หวานมาก หวานกำลังดีแต่หน้าไม่ดี ทำยังไงถึงจะไลฟ์สดแล้วก็ใส่แอปได้เลย เข้าใจไลฟ์สดตรงไหนคือใส่แอปดีแท้ หาแอปมาตัวจะคลองกัน อืม อืมค่ะ อืม กินไปสะอ่อนไปแซ่บแห้ง แซ่บเพราะว่าหิวข้าว กินฝรั่งในสวนแม่โบต้ากันจ้า อืม ย่างย่างรอสวนก็พอได้กินพอได้ชิม พอได้ชิมว่า แก้เมื่อย ข้องแรก ข้องที่สอง ไปสองข้องในข้องที่สามที่สี่ก็ยังมีให้กินอยู่ อืม ฟ้างามแฮง ขอบคุณค่ะ นี่แหละมาทุ่งนายามเว็นจั่งซี้ล่ะนั่งห่มไผห่มมันเฮ็ดหยังบ่ได้ ใครแต่มีลูกมาอ้วนอัว อ้วนอัวก็จ่มให้กันพอมีแนวเว้า ถ้าอยู่พ่อกับแม่อยู่คนละมุม อืมแซ่บแรง <laughs> กินอยู่ผู้เดียวแซ่บอยู่ผู้เดียว ขอบคุณค่ะหกล้านดวงตาขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจแม่โบต้าเด้อ ใครว่างก็มาคุยกันเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์ส่งกำลังใจเนาะไม่ต้องกดแชร์หรอก ไม่รู้จะแชร์ไปตรงไหน กดไลค์เป็นกำลังใจเติมกำลังใจให้กันก็ ผ่านได้เลยนะคะทุกคนเริ่มมาได้กินหมดสีดา นั่งอยู่ที่ไหนนั่งอยู่นาค่ะ นั่งอยู่ทุ่งนาข้างบ่อน้ำ ข้างบ่อน้ำบ่อน้ำเต็มแต่จะลดลงเพราะว่า เพราะว่าจะไม่ปล่อยน้ำใส่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้างหลังเป็นบ่อน้ำใหญ่ข้างหน้าก็จะเป็นคลอง จะโดดข้างหน้าหรือข้างหลังดี เป็นคลองฝรั่งค่ะแต่ต้นกล้วยนี้สลบไปแล้วโดนลมฝนไปสองสามวัน สลบไปแล้ว ข้างๆนี้ก็จะเป็นสวนครัวเล็กๆของแม่โบต้า จังหวัดอะไรจังหวัดมหาสารคามจ้า ครัวเล็กๆ ครัวเล็กๆผัก จึกจึกจึกต้นหอมใบ กุยต้นกุยช่ายมะเขือเทศมะละกอ กะเพรา ใบแมงลักประมาณนี้แล้วก็มีต้นดอกแคนะคะ อันนี้ที่ทำนั่งร้านเนี่ยใส่ปลูกถั่วปลูกอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็มีมะละกอแล้วก็มีแตงกวาร้อยชนิด จังหวัดมหาสารคามจ้าแม่โบต้าอยู่จังหวัดมหาสารคาม เข้าอำเภอเลยนะ หนึ่งล้านดวงตาขอบคุณค่ะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่โบต้าหน่อยเด้อ